สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ กิ๊กจะพาทุกคนวันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมากินอาหารเป็นคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ที่อ่างทองนะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าใหม่มากหรือเปล่าแต่เหมือนกับแค่ไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้กิ๊กอยู่ที่ธนชนคาเฟ่นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก แต่ว่าร้อนนิดนึงเนาะตอนนี้บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองนะทุกคนเขาร้านเขาก็จะมี สเต็กมีอาหารส้มตำมีอาหารกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราสั่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารเขาอร่อยไหม แต่ว่าทุกคน บรรยากาศดีมาก คือแบบมีที่ให้แบบเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ทุกคนแล้วก็คือบรรยากาศที่นี่นะเขาจะมีมุมให้ถ่ายรูปแล้วก็แบบมีน้ำตกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เหมาะกับครอบครัวเหมาะกับพาลูกพาหลานมากินข้าวได้มาเล่นได้นะทุกคนถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ย เย็นๆน่าจะแบบอากาศดีมากเขาน่าจะปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็ห้องที่นี่นะเขาเขาก็จะมีห้องแอร์ด้วยนะทุกคนมีแอร์บนกับแอร์ล่างนะคะ แอร์บนก็จะเป็นแบบคาเฟ่เป็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยข้างล่างก็จะเป็นห้องแอร์ไว้นั่งกินข้าวมีโต๊ะเยอะแยะเลยนะทุกคนแบบจุคนได้เยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารอร่อยแค่ไหนนะ เย็นเย็นเย็นอ่ะคิดว่าแบบเนี่ย บรรยากาศบน ศาลาไม้อ่ะน่าจะแบบ work แต่เมื่อกี้แบบนั่งอยากนั่งเหมือนกันแต่แบบไม่ไหวร้อน <laughs> ไป กับข้าวมาแล้วนะคะทุกคนที่เราสั่งไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนะคะ น่ากินมากแต่ว่าอันนี้เป็นทะเลนะคะ ก็มีปลาหมึกนะ มีหมูมีหอย มีเห็ดนะคะมีกุ้ง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ใช้ช้อนเราเลยเนาะไม่เป็นไร ชิมก่อนว่า อืมก็เปรี้ยวเค็มหวาน อืมรสชาติดีรสชาติดี หิวข้าวนะเรารีบกินก่อนนะ แต่อื่นยังมาไม่ถึง อืม ต้มยำใช้ได้ แต่ว่า อยากให้เปรี้ยวอีกนิดนึง สั่งมาทุกคนไข่เจียว ต้องกินกับต้มยำ อยู่บ้านไม่เคยกินเหรอเคย แต่ก็ขี้เกียจทำไง ไข่เจียว อืม อืมไม่เป็นไข่เจียว อันนี้เป็นลาบ ลาบหมูนะ เผ็ดแน่ อืม อืมลาบอร่อย เปรี้ยวเค็ม อืมเผ็ด เราลืมสั่งเผ็ดน้อยนะทุกคน อืม อร่อย เดี๋ยวรอเมนูอื่นก่อนนะคะ แต่ว่าข้าวอ่ะ ข้าวเขาน่าจะแบบใช้ข้าวขาวอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะทุกคน แข็งๆหน่อย เอาละค่ะทุกคนอาหารมาอีกหนึ่งเซตแล้วนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นปีกไก่ทอดนะน่ากินมากดูดิ เดี๋ยวเรามือได้ไหมปีกไก่ มือ ก่อนจิ้มน้ำจิ้มชิมก่อนอืม อืมกรอบไม่รู้เสียวมั้ย อืมก็ เขาหมักมาอร่อยมากทุกคน หมักแบบเข้าเนื้อเลยนะ อืมปีกไก่อร่อย ต่อไป อันนี้เป็น ยำวุ้นเส้น รอง ชิมยำวุ้นเส้น หมูยอ และวุ้นเส้นทุกคน อืม อืม รสชาติดี อืมสั่งทะเลไม่ใช่หรอ ได้หมูมา เราเขียนทะเลป่ะเมื่อกี้ ไม่ได้ทะเลแน่เลย เราว่าเราเขียนไปทะเลนะทุกคนแต่ได้เป็นหมูสับมาเนาะ
เขียนอย่างมันเป็นเฉยๆหรือเปล่า
หรอ อืมยำเส้นดีอร่อย อืม ต่อมา เดี๋ยวให้ดู ไม่เห็นใช่ไหม ตำหอยดองแบบทุกคนดู แซ่บเวอร์วังมากอืม ซึ่งเราลืมสั่งเผ็ดน้อย ซึ่งเราไม่กินเผ็ดทุกคน ตอนนี้ยังเผ็ดกับลาบอยู่เลย นะ ลองชิมหอยดอง มีมะละกอ มะละกอเขาสับนะทุกคนเนี่ยเขาใช้แบบมะละกอสับเนาะ อืมลองให้เห็นชัดๆ โอ้โห น่ากินสุดๆ แล้วก็ อืม ใช้ได้ หอยดองอร่อยมาก โอ้เผ็ด อืม เผ็ด จะอร่อย อืมมะละกอ อ๋อ ฟันก็ไม่ดี อืม อืม อืมหอยดองอร่อยทุกคน อืมหอยดองอร่อยอ่ะ ปีกไก่อร่อยมาก อืม อืม ปีกไก่อร่อย โอเคเดี๋ยวขอกินก่อน ทุกคนเราลืมไปว่าเราสั่งนี่ด้วย หมูกระเทียมแบบหืมปิดหน้าหมูกระเทียมแบบน่ากินมาก ชิม อืม อ๋อ เหรอ ต้องทอดอะไรมาแล้ว อร่อย แล้วของเขาก็คือราคาดีมากนะคะ อย่างแบบต้มยำก็คือหกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเขามีข้าวที่เป็นแบบ ข้าวอาหารตามสั่งด้วยนะสี่สิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย สเต็กก็แบบมีหมูมีเนื้อมีหมดเลยนะมีแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะปีกไก่นักเก็ตเฟรนช์ฟราย กาแฟมีขนมปังเนยนมคอฟเฟอร์ด้วยนะ มีกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เมนูส้มตำนะ ปูปลาร้านะสี่สิบอะไรเงี้ยตำกุ้งสดตำไทยตำหอยดองตำทะเลตำเส้นเล็ก ลาบหมูไก่น้ำตกวุ้นเส้นอะไรเงี้ย ยำมาม่าอะไรเงี้ย มีหมดเลยนะทุกคน ทุกคนคือกิ๊กสั่งคอฟเฟิลมาลองกินดูนะคะ อันนี้เป็นคอฟเฟิลนมคอฟเฟิลนมอัลมอนด์นะคะ แล้วก็มีนมมาให้ด้วย แล้วก็ เมื่อกี้นั่งดูคาเลนอยู่วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็เลยสั่งอเมริกาโน่เย็นมา แต่ว่าหวานปกตินะ อืม ขมมานิดนึงนะทุกคนแสดงว่าเขา ไม่หวานให้เลยนะเนี่ย อืม อันนี้อเมริกาโน่ไม่หวานนะทุกคน มาชิมคอฟเฟิลกัน อืม อืม อร่อย คอฟเฟิลอร่อย ดู เว้ย อืมคอฟเฟิลร้อนๆเลยอร่อย อืม เหนียวหนึบมาก อร่อยนั่นแหละค่ะทุกคน เราอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมากด้วยนะทุกคน ทั้งหมดอ่ะถูกมากนะทุกคนเราสั่งเป็นสิบอย่างเลยนะ ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะคะ ก็อิ่มมากมีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ด้วยขวดหนึ่งนะคะ เอาทุกคนมาได้นะคะ ชื่อธนชลคอฟฟี่นะคะ อยู่ ชโยนะทุกคนอำเภอชโยจังหวัดอ่างทองนะคะ search จี พี เอส ได้เลยนะคะ มาง่ายมากติดถนนใหญ่เลย ถ้ามาจากสายเอเชียก็คือตรงเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคไปแล้ววันนี้ ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้ว อิ่มมาก อิ่มจนเดินไม่ไหวเลย โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย